สวัสดีครับ My แปดสิบ Bike มาแล้วครับ พบกับ My แปดสิบ Bike Full Review อีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมารีวิวจักรยานพับ น้องใหม่ของ Dahon นะครับ เป็นน้องใหม่ระดับเริ่มต้นเลยนะครับ และนี่คือ Dahon VYBE ดี เจ็ด ครับผมอ่าโอเค จักรยานพับ Dahon VYBE ดี เจ็ด นะครับจักรยานพับราคาน่ารักของ Dahon อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับห่างหายไปนานกับราคานี้ของ Dahon เนอะเพราะว่า Route ได้ปรับราคาขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย แล้วนะครับ ช่วงหมื่นต้นๆเลยก็เรียกได้ว่าห่างหายไปนานแล้วตัวนี้มาแทนแล้วนะครับอ่า VYBE ดี เจ็ด สเปคเป็นไงนะครับ เริ่มต้นเลยครับเป็นรถพับเฟรมอลูมิเนียมตะเกียบเป็นเหล็ก high steel นะครับ หางโค้งนะครับ แล้วก็คอปรับสูงต่ำได้ชุดขับ Shimano เจ็ด speed นะครับ และบันไดแบบพับได้ นี่คือสเปคเบื้องต้นของ VYBE ดี เจ็ด ครับผม เดี๋ยวเราเจาะรายละเอียดกันดีกว่าครับว่าเจ้า VYBE ดี เจ็ด นะครับ สเปครายละเอียดเป็นไงบ้างครับผม ขออนุญาตหยิบกล้องมาถ่าย ให้ดูเป็นจุดๆเลยนะครับ จะได้เห็นชัดกันนะครับอ่า ไปเลยครับ วันนี้เราขออนุญาตเอาสีขาวมาโชว์นะ เพราะว่าสีขาวนี่คือรถที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ คันนี้ก็เตรียมส่งลูกค้าในช่วงบ่ายวันนี้นะครับผม อ่ามาชมกันนะครับ วันนี้ cockpit ครับผม cockpit ของ VYBE ดี เจ็ด นะครับ ก็จะเป็นมือเกียร์ของ Shimano Revo Shift นะครับ พร้อมแปะปลอกแฮนด์แบบกลมๆนะครับ เป็นยางนะครับ มือเบรกก็เป็น Dahon นะครับ และก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งชุดนะครับ ชุดคอจะมาพร้อมกับตัวล็อกแฮนด์แบบก้านเล็กนะครับ ซึ่งมีข้อดีคือหากเราติดอะไรเพิ่มเติมข้างหน้านี้มันก็จะปลดล็อกได้ง่ายนะครับ ชุดคอปรับสูงต่ำได้ของ Dahon นะครับ มีโลโก้ Dahon ด้านหน้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้คอนคอพับในนะ อ่าแล้วก็มาเข้ากับ auto safety ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ระบบเบรกของ VYBE ดี เจ็ด จะเป็นระบบเบรกแบบ V brake ของ Dahon เองนะครับ ยางก็เป็นยาง Dahon น่าจะผลิตโดยจาก Compass นะครับ อัดลมได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า พี เอส ไอ ครับผม อ่า ดุมหน้า เจ็ดจุดสี่ มิล ระบบ อ่าล้อจะเป็นแบบ ball bearing นะครับ พร้อมขอบล้อแบบ single wall เส้นลวดจะเป็นสีสแตนเลสนะครับ เฟรมอลูมิเนียม เฟรมของ VYBE กับ Route จะต่างกันจุดหนึ่งตรงนี้นะครับ ของ VYBE จะไม่มีจุดยึดขาติดมานะ ก็จะเป็น clean clean เรียบๆนะครับ ซึ่งผมชอบมาก เพราะผมเป็นคนที่พกติดด้วยการเสียบที่เสื้ออยู่แล้วนะครับ โลโก้ VYBE จะอยู่ที่เฟรมท่อนกลางนะครับตัวใหญ่ๆเป็นสีดำและสีเทานะครับ จานหน้าแบบห้าสองฟันนะครับเป็นขาจานอลูมิเนียมของอลอยของ Dahon นะครับ พร้อมใบบางโซ่สองข้างนะครับ อ่า ระบบเบรกหลังก็เป็น V เบรกเหมือนกัน ตีนผีเป็น Shimano Tourney พร้อมเฟืองท้าย Shimano ขนาด สิบสี่ อ่า ยี่สิบแปด เจ็ด speed นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหลักอานเป็นลายเออเป็นลายดาโก้ก็ Dahon ใหญ่ๆนะแล้วก็เป็นทรงหัวขวดนะครับเหมือน Route เลยนะครับตัวนี้ อ่า แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจาก Route ด้วยก็คือเรื่องของ การเดินสายนะครับ Dahon Route ในโฉมใหม่ปี ยี่สิบสี่ เนี่ยจะใช้การเดินสายไปที่ Deltec ด้านล่างนี้และไม่มีจุดยึดสายแบบนี้แล้ว แต่ VYBE ยังมีจุดยึดสายอยู่แล้วก็เดินสายไปทางซ้ายทั้งหมดนะครับ ซึ่งในเรื่องของการเดินสายด้านซ้ายเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับทำให้พับแล้วสายมันไม่ดิ้นไปดิ้นมานะครับ บอกเลยว่ามันแจ๋วจริงๆบันไดพับที่มากับ VYBE จะเป็นบันไดพับของ Velco ที่เป็นพลาสติกทั้งตัวนะครับ อ่า มาถึงขนาดนี้เพื่อนๆคงอยากรู้ว่าเจ้านี่หนักเท่าไหร่สินะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่มีแต่แกก็ไม่มีนะครับ VYBE ดี เจ็ด น้ำหนักจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า กิโลกรัมครับผมผมลองชั่งแล้วตอนที่เซ็ตรถเสร็จแล้วพร้อมบันไดสองข้างนะครับ อ่า โอเค ทีนี้จะมีคำถามนะครับว่า เจ้า Dahon VYBE จะเหมาะกับใครล่ะครับอ่า ก็ต้องบอกเลยว่า Dahon VYBE ก็จะเหมาะกับคนต้องการจักรยานพับ นะครับที่ ระดับเริ่มต้นขี่ออกกำลังกายทั่วไปในราคาที่ไม่สูงมากและก็เป็นแบรนด์หลักที่รับกันยาวนานสิบปีนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะประกันสิบปีนะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะไม่ไม่สิบก็ห้าแหละแต่ว่าก็ประกันนานแน่นอนนะครับกับ Dahon นะครับ อ่าอีกส่วนหนึ่งก็คือ VYBE จะมีด้านหน้าจะมีเมาส์ให้ติดได้ด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า ออปชั่นหลักๆก็มาครบครันอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ก็อ่าเทียบกับ Route ก็คือตัวนี้จะไม่มีบังโคลนแล้วก็ยางของ Route ก็จะเป็นเกรดที่สูงกว่านิดหนึ่งพร้อมปลอกแฮนด์ของ Route จะเป็นแบบมีพักอุ้งมือนะครับส่วนต่างกันประมาณเกือบเกือบ สองพัน ก็ต้องแล้วแต่ลูกค้าจะพิจารณาครับว่า จะชอบตัวไหนนะครับจริงๆ Route กับตัว VYBE เนี่ยเรียกได้ว่าสูสีกันเลยนะครับแทบไม่ต่างกันแต่ว่า VYBE เนี่ยทำมาเพื่ออ่ะตอบสนองคนที่ต้องการรถเริ่มต้นจริงๆประหยัดแล้วก็สามารถไปต่อได้ระดับหนึ่งนะครับบางคนอาจจะ custom ยางอยากได้ยางที่ดีกว่านี้จะซื้อ Route มาถอดยางก็กระไรอยู่นะครับตัว VYBE ก็จะตอบโจทย์ได้ดีตรงนี้นี่เองนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ก็มีสามสีนะ VYBE จะมีสีแดงสีขาวแล้วก็สีดำนะครับสนใจก็ติดต่อที่มาศูนย์ไบได้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ